เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา พันเอก วีรเทพการุญรอบดุล เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 23 เป็นผู้แทนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ณ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ค่ายศรีพัชรินทร์ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ในการนี้ กรมทหารม้าที่ 6 กองพันทหารม้าที่ 6 กรมทหารม้าที่ 6 และกองพันทหารม้าที่ 14 กรมทหารม้าที่ 7 ซึ่งเป็นหน่วยในพระองค์ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ประกอบพิธีบำเพ็ญทักษิณานุปทาน ถวายพระราชกุศล และวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในการนี้ พลตรี ฉกาจพงษ์ หงษ์ทอง รองแม่ทัพภาคที่ 2 ผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานในพิธี และได้รับเกียรติจากนายไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมพิธี เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ร่วมสำนึกและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าเสาวภาผ่องศรี เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2406 สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีความห่วงใยในความเจ็บไข้ได้ป่วยของราษฎรและทหารเป็นอย่างยิ่ง ทรงสนับสนุนการก่อตั้งโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งนับว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทย และยังทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ จัดตั้งโรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์ขึ้นในโรงพยาบาลแห่งนี้ นอกจากนี้ พระองค์ยังมีพระราชดำริจัดตั้งสภาอุณาโลมแดง เป็นศูนย์บรรเทาทุกข์ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย และส่งเสริมสนับสนุนด้านการเมืองการปกครอง ด้านการศาสนา การศึกษา และการทหารอย่างต่อเนื่อง ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน